พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ม สาม สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระเศรษฐศาสตร์
สินค้าและบริการที่เป็นความต้องการของมนุษย์ สินค้าและบริการที่มีอยู่ในปัจจุบัน มีทั้งสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ และสิ่งที่ไม่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต แต่เป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องการเพื่อตอบสนองความต้องการในด้านต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้เกิดความสะดวกสบาย โทรศัพท์เคลื่อนที่เป็นสิ่งที่ช่วยให้การติดต่อสื่อสารเป็นไปอย่างรวดเร็ว รถยนต์เป็นสิ่งที่ช่วยให้การเดินทางสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น สอง เพื่อให้เกิดความสนุกสนาน การชมละครเวทีเพื่อความเพลิดเพลิน สื่อประเภทนิทานที่สร้างความบันเทิงและความสนุกสนาน สาม เพื่อให้เกิดความสวยงาม การแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่มีความสวยงาม การสวมเครื่องประดับเพื่อเพิ่มความสวยงาม เช่น การใส่สร้อยคอ นาฬิกา แหวน
ทีนี้เรามาลองดูประโยชน์และคุณค่าของสินค้าและบริการที่สนองความต้องการของมนุษย์กันนะครับ สินค้าและบริการที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิต เพราะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราได้รับความสะดวกสบายและมีความสุขในการดำรงชีวิตนะครับ